อ่ะถ้าพูดถึงวิกฤตเป็นโอกาส เราจะต้องนึกถึงอะไรฮะ แน่นอนใกล้ๆสุดนะที่ผมพูดไปแล้วก็คือเรื่องของวิกฤตโควิดโควิด สิบเก้า ถูกไหมครับโควิด สองพันสิบเก้า เนาะแต่ว่าเดี๋ยวว่าหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกราฟเทคนิคกันว่าเอ๊ะทำไมเนาะทำไมผมถึงพูดว่าเป็นเป็นโควิด สองพันสิบแปด อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวเราลองดูกราฟอันนี้นะดูอันนี้ก่อนนะครับอันนี้คือ Set Index นะฮะ อ่ะนะฮะ Set Index นะเราจะเห็นว่า ดูนะครับวิกฤตแรกแล้วกันนะ นะถ้าพูดถึงวิกฤตเป็นโอกาสนะเรามาดูวิกฤตแรกก่อนนะนะครับวิกฤตแรกคือวิกฤตอะไรครับ ที่เห็นชัดๆนะจริงๆมันมีวิกฤตย่อยอีกนะครับนะแต่วิกฤตที่เห็นชัดๆเลยนะครับ นะอันนี้คือวิกฤตอะไรครับที่ชัดๆเลยนะครับต้มยำกุ้งนะฮะ ต้มยำกุ้งนะอันนี้เอ่อที่ชื่อต้มยำกุ้งก็เพราะว่ามันเกิดจาก จากจากเมืองไทยเนาะ นะครับเกิดจากเมืองไทย นะเริ่มต้นนะเป็นจุดกำเนิดคือจากเมืองไทยนะครับ ผมจะนำมาให้ดูสามวิกฤตหลักๆที่เรา จะมาทำการศึกษากันนะแล้วก็มาแบบเออมาเรียนรู้ด้วยกันนะครับว่า วิกฤตที่ผ่านมามัน มันให้อะไรกับเราบ้างนะครับมันให้ ประสบการณ์อะไรกับเราบ้างนะครับแล้วให้โอกาสกับเราด้วยหรือเปล่า นะฮะหรือให้แบบประสบการณ์ในการเรียนรู้ว่าทำไมมันถึง ความผิดพลาดนะฮะมันถึงเกิดความผิดพลาดนะฮะ นะซึ่งแน่นอนครับความผิดพลาดในแต่ละวิกฤตเนี่ยนำมาซึ่งประสบการณ์แล้วก็ไปปรับแก้นะครับปรับแก้ การลงทุนของเรานะครับหรือการเทรดของเราด้วยเช่นกันนะฮะ เราลองดูวิกฤตแรกก่อนนะครับต้มยำกุ้ง ในกรอบที่ผมตีให้เนี่ยนะฮะคือช่วงวิกฤตต้มยำกุ้ง เราจะสังเกตว่าเป็นยังไงครับช่วงปลายวิกฤตนะฮะ คือนะครับ สิงหาเก้าแปดนะสิงหาเก้าแปด ลองดูนะครับ อ่านะฮะสิงหาเก้าแปดนะตรงนี้เนาะ แต่วิกฤตถ้าดูจากกราฟเทคนิคเนี่ยการเริ่มต้นของการที่จะทำการลง นะครับมันเกิดตั้งแต่ตรงนี้แล้ว นะครับ นี่มันเกิดตั้งแต่ช่วงเวลานี้ โซนสีเหลืองเนี่ยนะฮะ เนี่ยฮะ นะครับมีการทิ้งลงมาครั้งแรกเลยตั้งแต่ยอดนี้นะฮะ นี่ยอดนี้ เห็นไหมเราดู SET Index นะนะครับเป็น SET Index เป็นตัวอย่างแล้วกันเนาะนะครับ นะซึ่งจากยอดนี้มันคือเท่าไหร่ครับ มันคือปีเก้าสี่นะ อ่าเราลองมาดูนะครับ วิกฤตต้มยำกุ้งนะเดี๋ยวผมจะ search ให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะ search ให้ดูแล้วผมจะแชร์ให้ดูว่า วิกฤตเนี่ยมันเกิดที่ ที่ปีอะไรเนี่ยฮะดูหน้านี้ก็ได้นะครับนะน่าจะเห็นแล้วนะฮะเราจะเห็นว่าอะไรครับ วิกฤตนะฮะเกิดที่ตรงนี้ครับปีเห็นไหมครับหนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะการเงินในเอเชียซึ่งจริงๆแล้วมันก็คือ ก็คือประเทศไทยนี่แหละนะครับปีหนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะซึ่งจริงๆแล้วผมมันผมจำผมค่อนข้างจะจำได้เหมือนกันนะนะฮะเพราะว่าผมมาเริ่มทำงาน ในปีเก้าเจ็ดเลยพอดีเลยคือคือทำงานที่เป็นจริงๆแล้วผมทำงานมาก่อนนะครับเอ่อแล้วก็มาเข้าทำงานที่เป็นงานแบบที่ทำมายาวมากอ่ะยาวนานมากระดับยี่สิบปีเลยนะฮะก็คืองานสายการบินนะครับซึ่งผมเนี่ยเข้าปีเก้าเจ็ดอ่ะเรามาดูใหม่นะครับ นะฮะอันนี้นะครับปลายวิกฤตเนี่ยเห็นไหมฮะมันเกิดที่อะไรครับประมาณ ใช่ครับโลสุดคือปีครับเก้าแปด แต่ลองถามว่าวิกฤตเนี่ยต้มยำกุ้งเนี่ยปีเก้าเจ็ดเนี่ยนะฮะ อืมนะฮะ มันเกิดที่ปีเก้าเจ็ดนะ เออตั้งแต่ประมาณแถวๆแบบเบอร์ๆแถวๆต้นต้นกลางปีคือแถวๆนี้เลยนะเนี่ยประมาณนี้ เนี่ยพันเก้าเจ็ดนะนะดูนะอ่ะเขาบอกวิกฤตต้มยำกุ้งประมาณปีเก้าเจ็ดนะผมมาร์คให้ไว้แถวๆนี้นะครับนี่คือประมาณปีเก้าเจ็ดอยู่ตรงตำแหน่งของคำว่าต้มยำกุ้งนะครับ เราเกิดข้อสังเกตอะไรบ้างครับ ทำไมวิกฤตต้มยำกุ้งนะถึงเริ่มต้นที่ปีเก้าเจ็ดนะครับแต่มันสิ้นสุดเนี่ยโลสุดๆเลยคือปีเก้าแปด นะครับแต่ สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นตั้งแต่บริเวณนี้แล้วครับเห็นไหมฮะการทิ้งครั้งแรกของราคาของ SET Index แล้วกันนะซึ่งมันเกิดทั่วโลกแหละนะครับมันตั้งแต่ปีเก้าสามแล้วครับ เนี่ยบริเวณนี้นะครับ นะ มันเป็นการเริ่มนะครับ เริ่มทิ้งของราคานะครับ นะ นะหรือออกของ อ่าพูดกันตรงๆเลยนะครับเป็นการออกของ บริเวณนี้แล้วนะครับ เนี่ยนะฮะ เอา text นี้ออกก่อนนะเนี่ยนะฮะตั้งแต่บริเวณนี้แล้วครับ เป็นการเริ่มทิ้งของราคาตั้งแต่โซนนี้แล้วเห็นไหมครับมีการขายมีการยกมีการขายมีการยกมีการขายมีการยกแล้วก็หลุดจำได้ไหมครับว่า อี พี ที่ผ่านมาที่ผมพูดถึงเรื่องของเทรนด์ นะครับที่มีเทรนด์ up trend down trend นะฮะ sideway นะใช่ไหมครับแล้วก็มี อี พี หนึ่งที่พูดถึงเรื่องของ cycle ของตลาด ซึ่งอันนี้มันชัดมาก นะฮะ มันชัดมากซึ่งเดี๋ยวกลับไปดูแล้วก็ลองกลับมาดูที่ คลิปวิดีโอนี้จะเห็นภาพมากขึ้นเป็นยังไงครับ บริเวณนี้นะผมผมจะย้อนกลับไป อี พี ที่แล้วได้ให้ดูกับภาพ Set Index ไหมครับเป็นการสะสมใช่ไหมครับ เป็นการสะสมนะ นะฮะ แล้วก็มีการแจครับเมื่อสะสมสินสินทรัพย์ทรัพย์สิน เอาเป็นว่าสะสมราคานะนะฮะสะสมของแล้วกันนะครับจนกระทั่งพอเพียงแล้วนะครับนะก็จะมีการยกขึ้นของราคาซึ่งช่วงนี้เป็นช่วง participation นะครับก็คือจอยกันหมดเลยนะครับ จอยกันทุกคนนะครับจอยกันนะฮะ แล้วก็มีการพัก ระยะเวลาหนึ่งแล้วก็จอยกันสุดท้ายเป็นไงครับ จบนะฮะบริเวณนี้ นะฮะก็คือจุดจบแล้วเกิดอะไรขึ้นครับ <coughs> นะฮะ หลังจากที่จบนะ นะฮะราคาขึ้นไปจุดสูงสุดแล้วเกิดอะไรขึ้นครับ เกิดการขายถูกไหมนะฮะการขายนะ ก็คือบริเวณนี้ที่เห็นนะครับ ก็คือ state อะไรครับ distribution กระจายของ นะครับอ่ะผมใช้ภาษาไทยแล้วกันนะกระจายของ นะครับ นะ เป็นการกระจายของ นะครับอีกช่วงล่างนี่คือสะสมนะสะสม ช่วงสะสม นะครับเป็นด้านล่าง อ่านะฮะนี่คือช่วงสะสมนะฮะ นี่คือช่วงกระจายของนะครับแล้วเมื่อกระจายเรียบร้อยครับหลุดโลลงมานะครับก็ทิ้งราคาลงมา ชัดเจนไหมครับนะถ้าเกิดใครได้อยู่ อี พี ที่ผ่านๆมาเนี่ยนะครับแล้วมาดูกราฟของ Set Index ตรงนี้แล้วเนี่ย น่าจะเข้าใจมากขึ้นนะครับว่าไซเคิลของตลาดเป็นอย่างไร นะฮะนะโอเคนะครับเพราะฉะนั้นมันมันอาจจะสรุปได้ว่าจริงๆแล้ววิกฤตต้มยำกุ้งอ่ะมันเริ่มรู้ก่อน ตั้งแต่บริเวณนี้แล้วล่ะนะฮะเริ่มมีการทิ้งตั้งแต่ปีเก้าสี่แล้วล่ะครับ นะค่อยๆนะครับค่อยๆกระจายออกมาเห็นไหม นะครับจนกระทั่งสุดท้ายแล้วก็คือทิ้งตุ้มสุดท้ายหลุดลงมานะครับจนเกิดความตื่นกลัว นะครับเป็นแบบคือ คือ fear นะภาษาอังกฤษเขาเรียก fear นะฮะทุกคนร่วมกันทิ้งหมดเลยนะครับเลือดสาดอะนะฮะตลาดเลือดสาด หุ้นใครที่แบบว่า ใช้ margin นะนะครับใช้ margin เยอะๆนะครับแล้วก็อยู่ๆเนี่ยโดนทิ้งมาหนักๆแบบนี้โดยที่ไม่ได้ขายออกไปก่อนเนี่ยโดนหนักแล้วก็อาจจะถึงล่มล่มสลายได้เลยนะครับ ในช่วงเวลานั้นนะฮะของต้มยำกุ้งเนี่ยโอ้มีแบบ มีเหตุฆ่าตัวตายด้วยนะฮะโดยเฉพาะในเมืองไทยเนี่ยยิงตัวตายนะครับ นะด้วยความที่ เออมันหนักพอสมควร นะครับแต่ก็มีฮีโร่คนหนึ่งเหมือนกันนะครับถ้าใครจำได้ก็คือคุณสิริวัฒน์นะฮะ สิริวัฒน์เบเกอรี่ นะฮะท่านก็อยู่ในวิกฤตนี้เหมือนกันแล้วท่านก็เจ็บนะฮะจากวิกฤตนี้ก็คือเรียกว่าสูญเสียเงินไป เกือบหมดตัวเลยนะครับนะฮะแต่ว่าท่านนะมีความแบบอุตสาหะแล้วก็มีพลังนะครับที่ลุกกลับมาได้นะครับนะมาคือท่านมีลูกน้องนะฮะอยู่ใน บริษัทจำนวนมากที่ต้องดูแลนะครับช่วงนั้นท่านก็ทำคอนโดขายด้วยนะถ้าผมจำไม่ผิดนอกจากเทรดนอกจากการซื้อขายในตลาดหุ้นนะครับซึ่งใช้เงินใช้ leverage จำนวนมากนะฮะ เกิดปัญหานะครับก็วิกฤตเลยท่านก็ออกมาขายแซนด์วิชฮะช่วยลูกน้องในบริษัทนะครับแล้วให้ลูกน้องเนี่ยไปช่วยขายตามจุดต่างๆจนวันนี้ท่านกลับมาได้ นะฮะกลับมาได้นะครับกลับมาได้ นะก็เป็นฮีโร่คนหนึ่งในช่วงเวลาของวิกฤติต้มยำกุ้ง อ่ะนะฮะทั้งนั้นเรากลับมาที่หัวข้อของเรา หัวข้อของเราคืออะไรครับก็คือวิกฤตเป็นโอกาสจริงไหม ในมุมของผมนะครับ ก็จริงนะจริงนะฮะแต่วิกฤตเนี่ยเราต้องรู้ว่ามันตรงไหน คือจุดสุดท้ายของวิกฤต อืมนะครับ มันคือจุดสุดท้าย ของวิกฤต เราถึงจะเป็นจุดที่เรียกว่าเป็นโอกาส ถ้าให้ดูนะครับถ้าเราเข้าซื้อตอนเริ่มวิกฤตตรงนี้ มันจะไม่ใช่โอกาส หรือราคาร่วงมาแล้วประมาณปลายปลายปีเก้าเจ็ดนะฮะบริเวณนี้มันก็ยังไม่ใช่โอกาส โอกาสมันอยู่ตรงบริเวณนี้ถูกไหมครับนี่ตรงนี้นะครับ ซึ่งจุดนี้นะฮะเราสามารถใช้เทคนิคนะครับช่วยดูได้ ประกอบการตัดสินใจได้ว่าบริเวณนี้ ควร จะเข้าซื้อแล้วหรือยัง อ่านะฮะควรจะเข้าซื้อโดยที่ไม่รับมีดถูกไหมไม่งั้นถ้าเรารับมีดซื้อไปซื้อไปเนี่ยนะฮะ มันก็เหมือนกับเราตกไปอยู่ในวิกฤตอ่ะมันไม่ใช่โอกาสละมันเป็นการที่แบบ เอ่อโดนซ้ำเติมกระทืบซ้ำอ่ะนะครับในช่วงเวลาวิกฤตเพราะฉะนั้นเนี่ยการเข้าซื้อในช่วงวิกฤตเนี่ยเราต้องหา แนวสำคัญครับ นะแนวสำคัญผมลองลากแนวฟิโบดูนะ ลองลากแนวฟิโบดูนะครับ อ่าบริเวณนี้ก็ได้นะฮะ แนวหนึ่งอ่ะผมลองลากอีกแนวหนึ่งก่อนนะลองลากดูอีกแนวหนึ่ง นะ สักครู่นะครับ นะครับ อ่ะผมเอา retracement อันเดียวแล้วกัน นะ นี่นี่เป็น high นะประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบหก เราจะเห็นว่าเป็นไงครับราคาลงมาที่แนว เก้าสิบสี่จุดสอง ใช่ไหมครับประมาณสองร้อยจุดนะ เนี่ยนะฮะนี่คือแนวย่อตัวนะครับค่อนข้างลึกนะแต่ในระหว่างทางเนี่ยมันจะมีจุดสำคัญอยู่เหมือนกันนะ เนี่ยแนว เจ็ดสิบแปดจุดหก นี่ก็เป็นจุดสำคัญของการย่อตัวนะครับซึ่งย่อมาเห็นไหมครับมี reaction นิดนึงยกขึ้นไปไหมฮะแล้วสุดท้ายหลุด อ่าหลุดมาแต่ว่าเป็นยังไงครับพอแนว เก้าสิบสี่จุดสอง แล้วมันไม่หลุดแล้วครับมันยก กลับ ผมลองเช็คอีกทีนึงนะครับเมื่อสักครู่ผมเห็นผมลาก extension จากขาลงใช่ไหมครับผมลองเช็คอีก อีกสวิงหนึ่งนะดูซิว่ามันถึงแนวไหม อืมนะฮะมันก็มาแล้วมันหลุดเนาะมันหลุดแล้วกลับไปยืนได้นะครับเนี่ยเห็นไหมฮะยืนได้บริเวณนี้ด้วยเห็นไหมฮะแสดงว่ามันมีความสำคัญนะนะฮะเนี่ยมันหลุดหลุดแต่ว่าก็กลับไปยืนกลับไปยืนไต่ไต่แล้วสุดท้ายยกขึ้นนะครับอ่ะแต่งั้นผมเอาแค่ retracement ตัวเดียวนะฮะเราจะเห็นว่ามันเป็นครับเป็นแนวสำคัญนะเป็นแนวสำคัญและราคามันหยุดอยู่ได้ โอเคนะครับอันนี้ก็อาจจะ เดี๋ยวเนื้อหามันจะเยอะไปนะครับเอาประมาณนี้ก่อนนะครับ อ่ะถ้างั้นเรามาดูต่อนะวิกฤตถัดมาคือวิกฤตอะไรครับ วิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ นะครับแฮมเบอร์เกอร์นะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมจะ search นะอันนี้อาจจะไม่ได้ share screen ให้ดูนะครับผม search ปีนิดหนึ่งนะว่าที่ข่าวอ่ะคือข่าวอ่ะเขาลงปีอะไร นะครับ นะ แล้วมาเทียบดูว่า ภาพ เทคนิคอ่ะ มันคือปีอะไรเนาะ นะฮะอ่ะเขาบอกว่า ซับไพรบ์นะครับ ซับไพรบ์ก็คือเป็น hamburger Crisis เป็นวิกฤตวิกฤตเศรษฐกิจของที่เกิดจากอเมริกาเนาะตัวต้มยำกุ้งเกิดจากเมืองไทยนะครับเป็นเรื่องเกิดจากตลาดหลักทรัพย์นะฮะช่วงนั้นไม่ใช่ตลาดทรัพย์ขอโทษครับเป็นบริษัทหลักหลักทรัพย์แล้วก็ ธนาคารนะครับตอนนั้นนะฮะที่มันเกิดวิกฤตนะเงินมัน มันมีปัญหานะครับ อ่ะทีนี้เรามาที่วิกฤตแฮมเบอร์เกอร์นะครับซึ่งเกิดจากอเมริกานะครับเกิดจากอเมริกานะ ซึ่งมันเกิดประมาณปี สองพันแปดนะจากจากในข่าวนะฮะบอกประมาณปีสองพันแปดเนาะนะฮะสองพันแปดนะครับ นะ นี่ประมาณนี้นะครับสองพันแปดแล้วก็บริเวณนี้นะฮะแต่เราจะเห็นเป็นอย่างครับเหมือนกันนะฮะเนี่ยมันจะเริ่ม มันจะเริ่มประมาณนี้นะครับเริ่มจาก แถวแถว สองเจ็ดแล้วล่ะศูนย์เจ็ด นะสองพันเจ็ดนะสองพันเจ็ดนะครับ นะเริ่มบริเวณนี้นะครับเริ่มทิ้งเห็นไหมเหมือนกันนะจากยอดแล้วก็ทิ้งใช่ไหมครับแล้วเหมือนกันเลยเห็นไหมฮะมีการไซด์เวย์เห็นไหมครับนะกระจายของเสร็จแล้วทิ้ง นะแต่รอบนี้ค่อนข้างเร็วเหมือนกันนะก็คือโอเคกินเวลาไม่นานนะครับรอบนี้กินเวลานานกว่า นะครับ แล้วมันเกิดโลที่บริเวณไหนนะครับ นี่มันคือโลที่ประมาณ นะ สองพันแปดนะวิกฤตบอกเกิดว่าสองพันแปดเห็นไหมข่าวมันโหดร้าย ว่าวิกฤตเศรษฐกิจเนี่ยของไอ้ตัว Hamburger Crisis เนี่ยนะฮะคือเกิดปีสองพันแปดมันโหดร้ายตอนปีสองพันแปดถูกไหมทุกคนกลัว นะทุกคนกลัวจึงไม่มีคนค่อยกล้าซื้อไงฮะนึกออกไหม ข่าวออกมาเมื่อปีสองพันแปดแต่นั่นคือโลครับ นะฮะนั่นคือโลนั่นคือโลของตลาด เนี่ยเมื่อเมื่อปีสองพันแปดเนี่ยคือโลของตลาดนะครับเนี่ยเห็นไหม มันคือโลของตลาดแล้ว ก็คือวิกฤตเป็นโอกาส เราลองเทียบดูว่าข่าวที่ออกมานะฮะ ข่าวที่ออกมาเกิดปีสอง อ่าประมาณสองพันแปดเนาะประมาณประมาณสองพันแปดนะฮะแต่ เป็นยังไงครับ มันคือโลไปแล้วอ่ะถูกไหมเออนะฮะแล้วถามว่าข่าวออกมาคนอยากซื้อไหมไม่อยากซื้อใช่ไหมถ้าถ้าคนมองตามข่าวจะไม่อยากซื้อเพราะว่าโอ้โหวิกฤตอ่ะไม่กล้าซื้อหรอกใช่ไหมทิ้งถูกไหมครับแต่มันคือโล อืมนะครับเหมือนกันนี่ประมาณสองพันเจ็ด สองพันแปดเนาะเนี่ยอันนี้สองพันเนี่ยเก้าสิบเจ็ดเห็นไหมฮะนี่ตรงนี้บริเวณนี้ดูนะครับเนี่ยเก้าสิบเจ็ดนะมันเกือบโลแล้วอะผมไม่แน่ใจจำไม่ได้จริงๆนะว่าข่าวมันออกมาจากตรงตรงไหนนะว่าข่าวว่าวิกฤตต้มยำกุ้งนะครับแต่มันแน่นอนแหละมันช่วงปีเก้าสิบเจ็ดซึ่งอันตรงเนี้ยบริเวณเก้าสิบหกถูกไหมเพราะฉะนั้นบริเวณนี้แล้วล่ะผมขยับนิดนึงนะ นี่บริเวณแถวๆนี้เก้าสิบเจ็ดเนี่ยประมาณเก้าสิบเจ็ดนะฮะซึ่งมันใกล้โลแล้วเห็นไหมเห็นไหมออกข่าวเก้าสิบเจ็ดแต่มันใกล้โลแล้วนี่เหมือนกันครับ ออกข่าวเก้าสิบแปด นะฮะออกข่าวประมาณเก้าสิบแปด ซึ่งมันโลแล้วเนี่ยมันโลไปแล้วถูกไหมเหมือนกัน เรามาดู ในส่วนของวิกฤตล่าสุด นะฮะซึ่งก็คืออะไรครับ วิกฤตโควิด นะฮะโควิดอ่ะเรามาดูโควิดนะ โควิดนะครับ โควิด Crisis อ่าก็คือตรงนี้ถูกไหมนี่ตรงนี้นะอ่ะ ข่าวคือปีอะไรครับ คือปีอะไรครับ Crisis เนาะ มันโลประมาณมีนาสองศูนย์นะครับเป็นโลนะ นะครับ แต่ว่าตัว โควิดนะฮะโควิด Crisis นะมันก็แน่นอนแหละโควิด สิบเก้า เนาะ นะครับ start ปีอะไรเดี๋ยวผมลอง search ดูนะที่เขาเริ่มออกข่าวนะฮะเราจะดูตรงจุดที่เขาเริ่มออกข่าว นะครับ นะฮะ December สิบเก้า นะฮะจำได้ไหมโควิด สิบเก้า โควิด สิบเก้า ก็คือจากเมืองจีนใช่ไหมครับ นะช่วงประมาณปลายปีสิบเก้า อู่ฮั่น นะฮะผมมาหาซิว่าปลายปีสิบเก้าคือตรงไหน นี่ตรงนี้ครับ บริเวณแถวๆนี้นะตรงนี้นะอ่าถ้างั้นผมเขียนว่าแปะไว้ตรงนี้ นี่คือออกข่าวบริเวณนี้แต่เราเห็นว่าอะไรครับเหมือนเดิมอีกแล้วครับ เป็นยังไงครับนี่คือ high ถูกไหม นะครับงั้นช่วงวิกฤตทั้งหมดคือตรงนี้ นะฮะคือตรงนี้ แล้วเป็นยังไงฮะ นะก็คือ high แล้วกระจายของตรงนี้เหมือนกันเดิมเหมือนเดิมเลยเหมือนเดิมนะครับ เป็นเหมือนเดิมนะกระจายของทิ้งหลุดถูกไหมครับแปลว่ามันเริ่มแต่ไหนครับเขาเริ่มที่จะเริ่มทิ้งไหนครับหนึ่งแปดที่ผมพูดถึงไงนี่นะฮะอันนี้เป็น low นะแล้วอันนี้เป็น high นะครับแปลว่าอะไรครับแต่ว่าความเป็นจริงมันเกิดตั้งแต่มาต้นปีหนึ่งแปดซึ่งยังไม่ได้มีข่าวคราวของโควิดเลยแม้แต่น้อยเนี่ยไม่มีเลยครับไม่มีข่าวโควิดเพราะโควิดเนี่ยมันมาเกิดจริงๆปลายปีหนึ่งเก้านะฮะสองปีร่วมสองปีนะก่อนที่จะเกิดแปลว่าเป็นยังไงครับมันมีการทิ้งของราคามาก่อนหน้านี้แล้วเห็นไหมฮะทิ้งทิ้งทิ้งเห็นไหมจนทิ้งสุดท้ายเนี่ยก็คือเนี่ยตอนปลายปีเห็นไหมฮะทิ้งหลุดทิ้งเลยนะฮะแล้วก็มาจบที่โลประมาณต้นปีสองสิบนะครับเนี่ยถ้าเราย้อนกลับมาดูเราจะเห็นว่าเหมือนกันทุกครั้งในวิกฤตเกิดทุกครั้งนะครับนะเกิดขึ้นทุกครั้งเกิดขึ้นทุกครั้งคืออะไรครับเกิดสภาพของการแบบทิ้งของราคานะครับแต่เมื่อเกิดข่าวแล้วเนี่ยมันเรียกว่าใกล้โลแล้วมันใกล้ๆมันยังไม่อาจจะบางครั้งอาจจะไม่ถึงโลทีเดียวเมื่อมีข่าวนะฮะแต่มันใกล้แล้วมันมากลางทางแล้วบางทีหลายๆที่เลยแล้วนะฮะแต่เราจะเห็นว่าก่อนเกิดวิกฤตมันมีการที่จะออกของในกรอบสีเหลืองตลอดก่อนหน้าเป็นระดับปีถึงสองปีเลยนะครับก่อนที่จะเกิดวิกฤตผมไม่สรุปนะฮะว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไรนะครับแต่ผมสรุปได้ว่าก่อนเกิดวิกฤตภาพกราฟราคามักแสดงตนก่อนเกือบทุกครั้งและเมื่อเกิดโลของวิกฤตแล้วเนี่ยกราฟราคาเนี่ยก็แสดงตนเหมือนกันว่าตรงนี้มีโอกาสเป็นโลแล้วเหมือนกันอย่างในช่วงของแฮมเบอร์เกอร์นะครับผมลากเส้น trend line ง่ายๆเลยเห็นไหมเนี่ยแค่นี้เองนะครับเนี่ยนะแล้วก็มา touch trend line ไม่หลุดจบขึ้นอันนี้แค่นี้เองนะครับอันนี้ถ้าเราเช็ค Fibo ในมุมของ retracement ผมเชื่อว่าเป็นตัวเลขสำคัญนะครับเนี่ยเห็นไหมฮะมัน low ที่ครับ หกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับก็เป็นจุดสำคัญนะฮะเหมือนกันตรงนี้นะฮะผมลอง retracement ดูก็ได้นะไม่แน่ใจว่ามันทัชไหมนะนะก็เกือบทัชนะฮะเป็นโซนราคานี้นะ อ่าเป็น extension ขอโทษครับเป็น extension นะก็คือโซนราคานี้นะ มาไม่ถึงนะมันไม่ถึงตรงสองร้อยหกสิบแปดแต่ก็เป็นโซนสำคัญเหมือนกันนะผมลองสวิงในสิเผื่อสวิงในจะถึงนะ ลองสวิงในดูนะสวิงนี้นะ นะครับสวิงในถึงนะครับ โอเคนะฮะก็เป็นสวิงในนะเราจะเห็นว่าบริเวณนี้นะฮะเนี่ยคือสวิงในนะครับผมใช้สี เหลืองนะฮะเนี่ย เนี่ยเก้าเก้าสี่นะครับมาแตะแล้วนะครับแล้วก็ยกขึ้นไป ก็ เราสามารถหาได้ด้วยเทคนิคนะครับ นะถ้าในมุมของผมนะครับก็คือเทคนิคเนี่ยมันช่วยประกอบการตัดสินใจแล้วก็ช่วยในการหานะจุดซื้อ ที่เป็นวิกฤต แล้วก็เป็นโอกาสของเรา ในการเข้าซื้อ นะครับ